และวันนี้นะครับเราอยู่กับ shura โนหนึ่งนะครับของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ 66 ซีซั่นที่ 3 นะครับ ตัว afy เนี่ยก็จะเป็น shura เพียงแค่หนึ่งเดียวที่สามารถเข้ารอบไปได้ถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะคะ และเขาได้ที่ 2 มาทุกคน วันนี้เดี๋ยวใหม่มารีวิว ID ให้ดูค่ะ คิดจะเติมเงิน อย่าลืม Pay to Win Top Up เว็บไซต์เติมเงินระบบอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัย ราคาถูก สะดวกและเติมง่ายมาก ๆ หากมีปัญหา มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งทาง LINE และ Facebook ทั้งยังมีเกมให้เพื่อนๆเลือกมากมาย อย่าลืมใส่โค้ด MAII เพื่อเป็นการสนับสนุน iammaii ได้นะคะ ลิงก์เติมเงินอยู่ใต้คลิปเลยจ้า สวัสดีเกมเมอร์ชาวท้องทะเลทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง M Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ก็มารีวิว ID shura นะครับซึ่งก็เป็น shura แค่ตัวเดียวเลย ที่ลงการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ 66 ซีซั่นที่ 3 นะคะ และยังสามารถเข้ารอบไปได้ถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยทุกคน และจะบอกว่าตอนที่เขาแพ้เนี่ยแพ้ให้กับทีม Sell All Account นะเขาก็ไม่ได้แพ้แบบหลุดลุ่ย คือสูสีมากๆเลยนะคะ ทาง Sell All Account เขาก็บอกเลยว่าตี้เนี้ยค่อนข้างที่จะแข็งเลยแหละเขาแบบก็ตอนเล่นก็ลุ้นเหมือนกันนะครับสำหรับตัว afy เนี่ยต้องบอกเลยว่าถือว่าเติมน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับใน tier division เดียวกันนะคะ top 4 top 8เนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นสุลต่านกันทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นสาย damage นะอ่ะแต่ว่าตัวของ afy เนี่ยที่เป็น shura เนี่ยไม่ได้เติมเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะครับ
Okay.
จะดูรีวิวอะไรเนี่ยก็ดูสมุดก่อนละกัน สมุดเป็นยังไง สมุดเลือด 46,000นะครับ ATK อยู่ที่ 2,200 เนาะ ซึ่งอาชีพ shura เนี่ยก็จะใช้แค่ตัวของ ATK แล้วก็ Max SP เนาะ Max SP จะอยู่ที่ 231 นะคะ แล้วก็ INT อยู่ที่ 16 นะครับ ก็คือไม่ได้สูงลิบลิ่วขนาดนั้น เพราะว่า ATK ถ้าเป็นคลิปก่อนของพี่พิกสมิธเนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,600ป่ะ ถ้าเหมือนจะไม่ผิดนะ ก็อันนี้ก็คือไม่ได้ทำครบขนาดนั้นนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูว่าเขามีบิวอะไรบ้างแล้วกันนะคะอ่ะ
Okay.
อย่างแรกเลยก็จะเป็นบิว66 เดี๋ยวไม่โหลดบิวนี้มาให้เพื่อนๆดูก่อนละกันนะคะมีบิว66 มีบิว anti strip นะครับสำหรับ anti strip เนี่ยก็คือเวลาเราโดน rogue focus โดนไล่ปลดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกดสมุดนี้มาเพื่อที่จะเอาไว้ counter rogue นั่นเองนะครับก็คือจะถอดอาวุธออกถอดโล่ออกถอดเสื้อออกนะแต่ว่าตัว damage หลายๆคนเนี่ยที่ใหม่รู้จักเนี่ยเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันเขาจะถอดประดับแล้วก็ถอดรองเท้าถอดหมวกด้วย แต่ประเด็นคือพอถอดพวกนั้นเนี่ยมันก็จะมุดไม่ได้เนาะขุดไม่ได้มุดไม่ได้แล้วก็เดินช้าอะไรอย่างเงี้ยทาง afy เขาก็เลยถนัดแค่ถอดแค่ 3 อย่างนะครับอันนี้ก็ไปลองปรับใช้กันได้นะ หลายๆคนเขาก็ทำกันนะครับในระดับ top tier นะ ต่อไปเป็นเซต buff นะคะเซต buff เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือใส่เป็นตัวของคอหมาแล้วก็โฮรองแค่นี้เลยนะคะถ้าเป็นอาชีพแบบ shura นะ
Okay.
ต่อไปนะคะเป็นเซต 66 Anti RK นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเปลี่ยนในส่วนของเสื้อให้กลายเป็น Angeling นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้กับ Knight ทุกตัวนะ เพราะว่า Knight หลาย ๆ ตัวเนี่ยกดธาตุในการเล่น 66 นะครับในการเล่น PVP เพราะว่าเอาไว้กันพวก Angeling เนี่ยแหละนะ ต่อไปก็เป็นเซตตีบอสนะครับเซต PVE ทั่วไปที่เล่นในทุก ๆ วันเนาะ แล้วก็สุดท้ายเซต GVG นะคะก็จะใส่เป็นของบ้านกิลนั่นเองนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวหมายจะโหลดสมุดแรกมาดูรายละเอียดละกันนะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูที่
Okay.
status กันก่อนนะคะ status เนี่ยเขาจะใส่เป็น Strength 99 นะคะแล้วก็ลง AGI ลง VIT ลง DEX เนาะเพื่อเอาเรื่องผลของซานูเบียนะหมายคิดว่านะคะ เพราะหลักๆแล้วเนี่ย Monk เนี่ยจะใช้แค่ Strength กับ INT เท่านั้นนะคะ ส่วน stat ที่เหลือเนี่ยเป็นเศษๆเนี่ยก็จะเอามาเอาผลของตัวซานูเบียที่ได้ skill damage เพิ่มเติม ซึ่ง Monk afy นะคะจะมี ATK อยู่ที่ 18,210 นะครับแล้วก็ SP อยู่ที่ 11,000นะ อันนี้ใหม่ก็ไม่รู้ว่าสำหรับ shura เนี่ยมันคือเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ Pen จะอยู่ที่ 28%นะคะ แล้วก็ INC อยู่ที่ 80%ค่ะทุกคน สุดท้าย Refine ATK ก็ 2,000 เนาะสำหรับ Refine ATK เนี่ยมันแบบมันก็ช่วยได้แบบนิดหน่อยอะนิดหน่อยไม่ได้เยอะแม่ แต่ว่าก็ช่วยใน PVP ได้อยู่ค่ะสำหรับ Neutral Damage นะครับจะอยู่ที่ 18%นะ นี่เราก็มีตีกึ่ง 87 นะครับ สุดท้ายก็คือตี M size อยู่ที่ 15%เนาะอ่ะโอเคมาดูของสวมใส่กันหน่อยนะครับสำหรับ
Okay.
Finger เนี่ยเขาจะใช้ในการ PVP เพราะว่าตัว Finger เนี่ยเวลาต่อยออกไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ลด mana นั่นเองนะครับแล้วก็ดูในส่วนของการ์ดนะครับจะใส่เป็นไฮด้า2ใบเลยนะ ต่อไปหมวกนะคะหมวกยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้ก็ได้วิ่งไวด้วยได้ skill damage ด้วยถ้าเราเลือดเยอะเนี่ยก็ได้ skill damage เพิ่มเติมอีก 3%ด้วยนะคะแต่ถ้าเราเลือดน้อยก็ได้เรื่องวิ่งนะคะโอเคเลยแหละนะ แล้วก็ออฟจะเป็น ATK แล้วก็ Max SP ค่ะ ใส่เป็น Walter Card นะคะ Walter Card ก็คือการ์ดบาทนะ ต่อไปก็เป็นหน้ากากโมโนคูล่าเป็นตีกึ่งมนุษย์นะคะ แล้วก็ INC 3.3 นะ ปากก็จะเป็นปากฟอสนะคะ ปากฟอสได้ Pen 4%นะแล้วก็มีโอกาสติดแช่แข็งนะคะ เป็น ATK แล้วก็ Max SP ค่ะ ต่อไปเป็นหลังอาชัวนะคะ หลังอาชัวเนี่ยได้ Move Speed นะคะ ได้ตีกลาง 5%นะคะ แล้วทุกการตีบวกเนี่ยจะได้ตีขนาดกลางอีก 1%นะคะ เพราะฉะนั้นของ afy เนี่ยบวก 10 เนี่ยก็คือได้ตีขนาดกลาง 15%เลยนะเยอะมากๆเลยทุกคน แล้วก็ออฟจะเป็นตัวของ Strength บวก Max SP นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่มีหลังอาชัวเนี่ยมันจะซื้อได้ตรงนี้นะ เป็นบูปลินนะครับ แล้วก็มาตีนะสำหรับส่วนหางนะครับ
Okay.
ตัวนี้ก็จะเป็นหางของ 66 โดยเฉพาะเลยนะครับ ใช้แต้ม 66 ในการแลกนะคะสำหรับการเล่นใน 66 นะครับ มันจะได้ max SP นะครับบวก 100%เลยนะ คือเวลาเข้าไปเล่นใน 66 เนี่ย stat ของเขาเนี่ยจะขึ้นมาอีกเยอะเลย มันก็เลยจะต่อยยิ่งแรงนะครับ ออฟเนี่ย โอ้โห ATK บวก INC 4.0 นะทุกคน มาดูที่ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ส่วนโล่นะครับ Curse Bone นะครับ มือมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ย Pen 6 INC 3.2 สวยมาก ออฟสวยมากนะครับ แล้วการ์ดจะเป็น Wood Goblin ดาวนะ ในส่วนของเสื้อนะครับ Stone Close นะฮะ แล้วก็เป็น Ignore Def 20%นะครับ แล้วก็ Max SP ATK Strength นะครับ โอ้โห ออฟสวยนะ ในส่วนของ Ignore Def ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้ในเรื่องของการปาบอลได้นะ ในส่วนของการ์ดจะเป็นเมากุยนะคะ เพิ่ม Max SP อีกค่ะ ต่อไปผ้าคลุมนะครับ Ancient Cape ผ้าคลุมอลิสนะคะ ก็จะได้ตัวของ INC 4.0 SP 5.0 วิสวยเกินพี่ชาย อันนี้สวยจัด ในส่วนของการ์ดจะเป็นซานูเบียบวก 4 เลยนะ อีกนิดนึงจะบวกจะสีทองแล้ว จะสีทองแล้วอ่ะ จะได้เป็น skill damage เนาะ ในส่วนของรองเท้า
Okay.
rune boot นะคะ ก็จะได้เป็นตัวของ INC 4.0 Max SP 5.0 อีกแล้วเหรอ แสดงว่าหมายว่าเขาอ่ะน่าจะทำในส่วนของรองเท้ากับผ้าคลุมเนี่ยมานานแล้วเว้ย เออ มันเลยแบบออฟตันทั้ง 2 ชิ้น เพราะว่าชิ้นอื่นๆเนี่ยยังไม่สวยแบบขนาดนี้เลยอะใช่ปะเขาน่าจะทำมาสักพักแล้วอันเนี้ยสำหรับรองเท้ากับผ้าคลุมอันนี้นะ ส่วนการ์ดก็จะเป็น Moonlight บวก3นะคะ ต่อไปนะคะแหวนทั้ง 2 วงนะครับก็จะเป็นออฟตีใกล้ 10%นะครับ วงหนึ่งก็จะเป็นนินจาชิโนบินะ ส่วนอีกวงก็จะเป็นแหวน Dark Lord นะครับ เอามาเพิ่ม damage Shura Strike นะครับออฟเนี่ยมี INC 3 กว่าๆทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับ ซึ่งก็หมุนออฟมานะครับเป็น Max SP ทั้ง 2 ชิ้นเช่นกันนะคะ ในส่วนของการ์ดถ้าเป็นสาย damage เลยนะคะเขาจะใส่สมูกี้1ใบ แล้วก็ใบโอบาโฟน1ใบนะคะบวก3นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวคอหมาเนี่ยเขาก็จะใส่การ์ดขุดเอาไว้นะคะเวลากด buff ในสมุด buff เนี่ยมันจะได้ขุดด้วยแล้วก็ได้วิ่งไวด้วยค่ะ แต่จะเห็นว่า afy เนี่ยคือไม่ได้มีการ์ดอะไรเปลี่ยนเลยนะ PVP คือแทบจะใส่เซตนี้ตลอด จะเปลี่ยนสมุดเนี่ยก็มีแค่ตัวของ Angeling เอาไว้ Counter Knight แล้วก็มีสมุด buff นะครับที่ได้ตัวของโฮลองแล้วก็คอหมาวิ่งไวแค่นั้นเลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเซตเนาะก็จะเป็น damage แบบ pure ๆจัดๆเลย แล้วก็ไม่มีการสถานะอะไรทั้งนั้นนะครับอ่ะต่อไปเราไปดูในส่วนของความแพงกันหน่อยดีกว่าก็คือ
Okay.
Memory ครับอ่ะ Memory เปิดมาปุ๊บ เฮ้ย ทองเม็ดเดียวอะทุกคน คือจะบอกว่าตัว damage ที่อยู่ใน rank top tier แล้วสามารถไปได้ถึง top แบบ top 4 ทีม top 8 ทีมได้ในทัวร์นาเมนต์66 นะ ไปนับคนได้เลย ทุกคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเมมทอง 3 เม็ด มีเมมทอง 6 เม็ด แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นแบบ top 4 หรือ top 2 เนี่ย คือส่วนใหญ่จะมีเมมทอง 6 เม็ดกันหมดนะคะ แต่ว่าในตัวของ afy เนี่ย คือมีเมมทองแค่เม็ดเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าด้วยตัวอาชีพมันเนี่ย คือมันเป็น shura ชื่ออาชีพ shura เนี่ยค่อนข้างที่จะตีแรงอยู่แล้ว damage มันเป็น damage poke อยู่แล้วเนาะอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าเมมทอง 1 เม็ดเนี่ยเพียงพอที่จะฆ่าคนได้ แต่ว่าจะต้องมีการสื่อสารนะคะกับตัวของ Shadow Chaser หรือว่า Sorcerer หน่อยนะคะ เขาก็จะสามารถล้ม sup ถึกๆของอีกฝั่งได้ไม่ยากจนเกินไปนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเมมภาพรวมหน่อยละกัน
Okay.
เขาทำอะไรมาบ้างนะครับสำหรับเมมภาพรวมเนาะก็จะมีแบบอาตีทุกเผ่าพันธุ์นะ แล้วก็มีเป็น Max SP เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมมทองเนาะเขาเรียกเมมทองมาเป็นตีทุกเผ่าพันธุ์นะ ในส่วนของออฟ3เมมออฟ3ก็ไม่ครบทุกชิ้นนะ อันนี้เมมมีแค่นี้เลยนะครับอ่ะก็สำหรับเมมอาวุธนะครับจะเป็นถ้าเกิดว่าให้ speed ล้นนะครับจะได้ pen นะคะ 15%นะ ในส่วนของเมมป้องกันนะคะ ก็จะเป็นได้รับ damage กายภาพจะได้โล่นะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นลด damage ธาตุสีธาตุหลักนะคะ5%นะ อัน 2 อันนี้เหมือนแบบมันไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะเหมือนแบบเปิดมาแล้วมันพอดีมันได้มันฟลุกอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วก็เมมสุดท้ายเมมในส่วนของ support นะครับก็จะสามารถทำ damage ได้เพิ่มเติม 15%ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆในระยะ 5 เมตรนะ มีอย่างหนึ่งที่ใหม่เห็นแล้วมันแปลกๆก็คือ ไอ้ stat ตรง damage to all race อะ1%เนาะเขามี 3 ชิ้นใช่ไหมคะ คือมันควรจะเป็น 3%ใช่ไหม แล้วก็ตัวของ Memory ตัวเนี้ยเขาทำเป็นขึ้น 40 แล้วนะครับ แล้วก็ Breakthrough แล้วมันก็เลยจะได้คูณ 3 ใช่ไหมครับ ได้อีก 2%ก็เป็น 3%แต่ว่าใน stat รวมอะมันยังขึ้น 3%อยู่เลย มันควรจะเป็น 5%อันนี้ไม่แน่ใจว่ามัน bug หรืออะไรหรือเปล่านะเออแต่ว่าก็หลักๆก็คือให้ดู off แหละนะครับ ต่อไปเดี๋ยวใหม่พาไปดู
Okay.
skill นะคะ เผื่อใครจะอัพตามนะ อันนี้เป็นบิวของ afy นะครับ แต่ Monk ส่วนใหญ่ก็อัพเหมือนกันหมดปะมันไม่ได้มี skill อะไรดิ้นได้นะคะสำหรับ master skill นะคะเขาจะใช้เป็นแถวที่ 2 นะครับอ่ะจะเป็นตัวเนี้ย Steadfast Faith นะ ซึ่งชื่อมันไม่ตรงกันอะ <laughs> ชื่อมันไม่ตรงกันใหม่ไม่แน่ใจว่ะมันเรียงไหมมันเรียงไหมถ้ามันเรียงนะครับก็คือ Resolute Belief หรออ่ะก็จะได้ INC 20%แล้วก็ Damage Reduct เนาะอ่ะถ้ามันเรียงนะเออแต่มันใช้ชื่อนี้นะครับโอเค แปลภาษาดีเสมอต้นเสมอปลายสำหรับ build PVE ของ afy นะครับ ก็จะกลับมาใช้ Giant Glove นะครับก็คือเอาไว้ Finger Offensive เนาะอ่ะ off ก็โอ้โหก็สวยนะอ่ะแต่ส่วนการ์ดเนี่ยเขาก็จะใช้เป็น Kobold Leader กับ Drake Down ใบหนึ่งนะครับ เอาไว้ดูดเลือดนะ ตัว Monk มันจะได้ไม่ตายง่ายจนเกินไปนะครับ หมวกก็ใส่เป็นหมวกหมีนะคะ แล้วก็ใส่เป็น ปักมังกรนะครับ หน้า Scream นะคะ หลังก็จะเป็นหลังเพนเนาะ หางก็จะเป็นหางแดงนะครับที่ไม่ได้เพนแล้วก็วิ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว afy เนี่ยคือมีอาชีพเดียวเลยนะ คือเป็น ID ที่แบบมุ่งอะเรียกว่ามุ่งเลยอะมุ่งไปที่แค่ shura อย่างเดียวเท่านั้น ฉันจะไม่เล่นอาชีพอื่นเลย ไม่มีการสวิตช์อาชีพอะไร แล้วทำของอะไรไว้เลยทุกคน คือตอนฟาร์มอะยังไม่แน่ใจว่าเขามีพ่อค้าฟาร์มไหมวะ เออ มีไหมไหนดูสิ มีพ่อค้าฟาร์มไหมอ่ะมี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  อ่ะมี <laughs> เฮ้ยรักเดียวใจเดียวจริง แต่ว่าเอาจริงๆของพ่อค้าประมาณแค่นี้ก็คือแบบมันก็ตีแรงแล้วอะเนาะเออ แต่ว่ามันแค่นี้ไปปะ <laughs> มันตีตายปะเนี่ย <laughs> อ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่รักใน shura จริง ๆ เลยแหละนะคะ ด้วยความที่พอมีอาชีพเดียวเนี่ย แล้วอาชีพ shura เป็นอาชีพที่ หมายถือว่ามันเป็นอาชีพที่ใช้เงินน้อยมากแล้วนะ เพราะว่าของหลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างถูกเนาะอ่ะถ้าเทียบกับอาชีพอื่น ๆ เนี่ย ก็เลยเป็น ID ที่ไม่ได้เติมหนักมากถึงขนาดแบบเอออัดขนาดนั้นก็สามารถอยู่ได้ใน top ranking นั่นเองนะครับเออหมายจะบอกว่าไหมอะทักไปหา afy afy เนี่ยเป็นสตรีมเมอร์ฟิลิปปินส์นะ เผื่อใครที่จะไปติดตามนะครับ เดี๋ยวไหมขึ้นไว้ให้นะครับ ก็จะเป็น Facebook Fanpage afy แล้วก็ทาง YouTube afy นะครับ ขึ้นเอาไว้ที่จอให้นะครับ afy เนี่ยก็ทักไปแล้วก็บอกว่าเออขอ ID มารีวิวได้ไหมเพราะว่าคนไทยแบบว้าวมากเลยกับ Monk คุณอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าได้พอไหมเห็น ID ปุ๊บไหมบอกเฮ้ยคนต้องว้าวแน่ๆเลยที่แบบว่า mem มันไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ของก็คือของถามว่าสุดไหมก็คือสุดแต่ใน rank เนี้ยมันควรจะสุดเท่านี้อยู่แล้วนึกออกปะเพราะว่าตอนเนี้ยจริง ๆ มันแข่งกันที่ mem นะคะถ้าเกิดว่าพูดกันตรงๆเนี่ยมันแข่งกันที่ mem แล้วอ่ะซึ่งไหมก็บอกว่าเฮ้ย mem มี 1 เม็ดเนี่ยคือแบบคนต้องว้าวแน่ๆซึ่ง afy ตอบไหมกลับมาว่า free to play แล้วก็ power of friendship only แกมันตอบว่าพลังแห่งมิตรภาพเว้ย คือมันจะแบบขิงว่าแบบว่าแบบตี้เขาอะเล่นดี พลังแห่งมิตรภาพอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเอาจริงๆก็ใหม่ก็ว่าตี้เขาเล่นดีจริงๆแหละตัว afy เองอะเล่นคมมากนะครับสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไหมแปะ gameplay ของ afy ให้ดูแบบสั้นๆ สักหน่อยละกันนะคะ โอเคนะคะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ใหม่ Channel นะคะ อยากให้ใหม่เอารีวิวของนักแข่งคนไหน มารีวิวให้ดูอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ ถ้าติดต่อได้เนี่ยจะลองติดต่อเอามารีวิวให้ดูละกันนะครับโอเคค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย